จะทำแม่ไปวางปลายได้จะไหน โอกาสนั้นผู้มาจะก็รอยมาแต่เวียงใจ จะนี่ไปที่ใดรีบบอกมาฮะ นี่ นายพันสิงห์ เธอไปทำอะไรกันล่ะเมื่อกี้ เราสังเกตดูมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเธอปฏิเสธไม่ได้แล้วแหวนนี้เธอได้มาจากไหนผมได้มาจากแม่จริงๆรีบนำเราไปเจอแม่เธอเดี๋ยวนี้เราอยากจะรู้ว่าแม่เธอเป็นใคร นี่แสดงว่าเธอไปขโมยแหวนก็มาใช่ไหมเมื่อกี้เธอไปทำอะไรก็ล่ะผมไม่ได้ขโมยนำเราไปเดี๋ยวนี้ ตำมาลงตามรงใจจะยิงนัก คิดนักเรื่องนี้มีปัญหา ถูกบังคับรับความในบัญชาแล้วขึ้นปีปบมันดา ตอนนั้นหรือจันวิสานา ตอนจันวิสานา หนึ่งฤทัยนำเรื่องราวทั้งหมด มาเล่าให้แม่จันวิสาได้รับทราบ แม่จันวิสารับปากว่าจะไปสู่ขอตามประเพณี เชื่อแน่ว่าลูกของแม่ต้องกลับมาหาแม่ ฮะ แม่ แม่หนึ่งฤทัยมาอยู่บ้านเราทำไมอะแม่ พันสิงห์แต่อย่าเอานิสัยนี้มาใช้ลูก ลูกหนึ่งฤทัยเล่าให้แม่ฟังหมดแล้ว ขอโทษนะครับพี่พันสิงห์ งอนี่ตารักแม่หนูเชื่อแม่ อ๋อลูกบ่าวมีแต่สบาย เราไม่ว่านึ่งหรือไตเราเรื่องลูกใจ ปันสิง ตอนไป หลัง มีแต่สองคนแล้วเดินชน ด้วยมีตันระวังรอยจังให้อภัย ลูกนึ่งเข้าใจดี แม่จะไปสู่ขอหนึ่งฤทัยให้ หนึ่งก็ยอมให้อภัยแล้วล่ะขอโทษนะครับพี่บรรสิงห์ มึงแหละเทงคนบุญ ขนาดว่าทำไม่ดีไม่ได้แล้วฮะ เราเป็นจำเลยเออโจทย์มาก็โทษ กูรักษามาเองเลี้ยงมาเองข้าวเช้าให้กินกี้บนกล้วยโกยตุ่มหลัง นอนบนออกทุกคืนกอดอีจูบทีเดียวก็เหยียบเกาเก็บกู ก็เห็นแม่หวีต้องกว้าวันแล้ว ป้าตุ่มวัดบอลมาได้ พอเราก็ดักตีแล้วกวน ตัดนี้คือแม่ของผมนะครับแม่ฮะธรรมรงค์วงนี้ ผมไปถึงวังแล้วผมไปสมัครพอเห็นธรรมรงค์จะพิมพ์ลายนิ้วมือลงชื่อเขาถามว่ายอสอนี่อะไรนี่ครับแม่ของผมท่านจะถามอะไรก็ถามสิครับ ไม่ต้องถามอะไรแล้วพ่อหนุ่ม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะกราบถวายบังคมเลยพระธรรมรงค์ทรงดอกบัวตูม ตามที่องค์ราชายศศิลป์พระองค์มีรับสั่งนี่คือพระธรรมรงค์ที่พระองค์ได้ทรงมอบหมายไว้เป็นสักขีพยานรักนี่คือพระแม่เจ้าจันวิสา องค์ ราชินี ผู้ที่หนีมาจากพระมหานครเทพทาน เป็นบุญกุศล พระองค์ได้วางแผนการไว้อย่างเรียบร้อยถูกต้องที่สุดนี้ก็คือองค์พระโอรสนั่นเองเราก็มอมกราบขออภัยโทษนะพระยาค่ะที่ใช้วาจาไม่สุภาพละลาบละล้วงเพื่อที่จะให้รู้ว่าธรรมรงค์วงนี้มันคืออะไรแน่ ทำพระนายนี่ก็เมา กลัวได้แล้วก็พี่เรา ไอ้ไรมันพรื้ นี่มันคืออะไรอะแม่ พระแม่เจ้ายังไม่มีรับสั่งให้พระโอรสทรงทราบเลยพระเจ้า ว่าพระโอรสเป็นใคร ฉันไม่เคยได้บอกให้ลูกได้รู้ เพราะความรักนั้นมันเป็นรอยมลทินติดตัวฉันมาโดยตลอด องค์ราชาพระองค์ยังไม่ลืม มีลูกทั้งสองคนนะอ้าวแล้วพระโอรสล่ะทั้งคู่นั่นแหละโอ้พระโอรสฝาแฝด เป็นบุญกุศลแล้ว เราก็ดัดพอยมารับ ดัดพอมึงติดจนไม่ได้มาก วังนี้กินยาพรอยู่ดัดพอมึง ว่ารุงก็ชุงแหลน ง่ายแต่เต็งตอนหน้านายก็กูกล้าท่านนั่นหวาพอกูปนั้นนั่น นั้นผมจะนำความทั้งหมดไปกราบทูลและพระโอรสอีกพระองค์นะพระเจ้าค่ะไปหางานทำอ่ะ โอ้ จะให้กองเกียรติยศจะได้มารับพระแม่เจ้าพร้อมด้วยพระโอรสนิวัตสู่พระมหานคร ผมฉันทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะพระโอรสผมฉัน ขอกราบทูลลาแล้วพระเจ้าค่ะ เออ หนึ่งฤทัยเธอก็โชคดีเธอจะเข้าไปในนครค่ะ ฉันจะไปเพื่อจะดูลาดเลาให้พี่ชายเธอกลับได้เป็น องค์ราชินีซะเองเป็นบุญกุศลของเธอ เออผมฉันลาก่อนแล้วพระเจ้าค่ะ อ่ะแล้วปืนปืนนกตีอย่าไปแลกขึ้นเหลาตะ แม่ครับนี่ ลูกรักของแม่ ความดีของลูกนั้นมันได้ลบล้างมลทินให้แม่ทั้งหมด วันนี้เป็นวันที่แม่ปลื้มใจจริงๆอ่ะ อ๋อในขณะที่สนทนา อ๋อแล้วกลมสันก็เข้ามาใกล้ อ๋อกลมสันใจมาตึง แก่ ที่อาศัย ลูกมีกองควันคือสะพายอีกตั้งใดเวียงใจ ตอนลูกไปหางานแม่นาจนนานวัน นี่คือลูกกองยักษ์ตีเติบวิไกลูกช่วยเตอจนหาย แล้วอยากกไงเป็นกองควัน แต่มีชื่อ